ครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระ โดยผมอุ้มรามินทราจากชมรมพระเครื่องแห่งประเทศไทยครับ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาของสมเด็จองค์ที่สิบห้าของผมนะครับ อืม สมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์ที่สิบห้า วัดระฆังองค์ที่สิบห้า แต่เป็นภาษาจีนองค์ที่สามนะครับ อืม ที่ผมมีอยู่นะครับ อืม ก็คือวันนี้ เอ่อ เมื่อวานนะฮะ ผมก็ได้องค์ใหม่มาองค์นี้นะครับ เป็นคำมงคลนะครับ เป็นภาษาจีน อีกหนึ่งตัวอักษรนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะพิมพ์กลับ กลับหัวนะครับ แต่ แต่เกศทะลุซุ้มครับ จะมองแบบนี้นะครับ เนี่ย อ่า เดี๋ยวมาดูคำนี้นะครับ ว่าแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า แปล ก็คือคำอ่านก็คือหกนะครับ อืม แปลว่า เนี่ย คิดถึงอะไรสมปรารถนา ปรารถนาอะไรเงี้ยนะครับ อืม อะไรแบบเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็น มี มีทั้งตัวปั๊มแล้วก็ตัวนูนนะฮะ เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวนูนนะครับ พิมพ์นูน พิมพ์นูนขึ้นมานะครับ พิมพ์ มีพิมพ์ลึกกับพิมพ์นูนนะฮะ เนี่ยอันนี้พิมพ์นูน พิมพ์สูงเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคำนี้นะครับ อ่า หกเนี่ยนะฮะเนี่ย เห็นไหม หมายถึงนะครับ มีความสุข ได้สมปรารถนานะครับ อืม ทั้ง อ่า ความร่ำรวยโดยโภคทรัพย์ สมบัติและบริวารนะฮะ สมบัติ นี่นะฮะ หกนี่นะฮะ อืม ก็เป็นคำมงคลมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ เอ่อ เว็บนี่นะฮะ ที่ให้ข้อมูลนะ ก็จะดูว่าเนี่ยมันมีทั้งพิมพ์ลึกกับพิมพ์สูงเห็นไหม ก็ดูเผื่อมีใครตรงกับคำไหนนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเรามาส่องแล้วก็พิสูจน์กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมา เป็น เลนส์กล้อง ธรรมดาก่อนนะครับ เรียกว่าเนื้อกายศาสตร์ก็ได้เลยนะครับเนี่ย สวยมากครับ องค์นี้สวยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ทำจากวัดระฆังนะครับ เนี่ย เพราะว่าดูขอบตำหนิขอบซุ้มนะครับ เนี่ย แล้วบล็อกเนี่ยอยู่ที่วัดระฆังนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไปทำที่บ้านมาแล้วให้มาปลุกเสกนะครับ เหมือนกับว่าเนี่ยขอบซุ้มของวัดระฆังเนี่ยนะครับ เขาจะ เขาจะมี เขาจะมีบล็อกของเขานะครับ เขาใช้บล็อกเดิมนะครับ อะไรแบบนี้ ตำหนิจะเหมือน เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลอง ดูรอบๆองค์พระด้วยเลนส์กล้องธรรมดาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบคูณสามสิบหกอะครับ ก็ มากกว่าเลนส์กล้องทั่วไปที่คูณสิบอะฮะ เลนส์เซียนพระทั่วไปก็คูณแค่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ของผมเนี่ยสามสิบคูณสามหกนะครับ สองเลนส์นะฮะ อืม สวยมากนะครับ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวลองเลนส์กล้องจุลทรรศน์นะครับ ประมาณสามร้อยนะครับ เห็นแคลไซต์ไหมครับ เนี่ยพระธาตุเลยนะครับเนี่ย ประมาณยุคต้นติดยุคกลางนะครับอืม คือเหมือนสมเด็จโตเนี่ยได้ได้ทำก็แจกคนจีนตั้งแต่ ช่วงที่ที่ทำบล็อกนี้เลยนะครับเกศทะลุซุ้มเนี่ย อืมก็ถือว่าเป็นบล็อกยุคต้นนะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่มันต้องมีตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นรูไหม ใต้รักแร้ขวาเนี่ย พิมพ์ใหญ่ตัดและการตัดขอบซุ้มเนี่ยเห็นไหม จะมีฝั่งเดียว เนี่ยพิมพ์ใหญ่เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ อืม ในยุคต้น นะครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับว่าเนี่ยเริ่มทำภาษาจีนเมื่อไหร่นะครับเนี่ย เริ่มทำตอนที่ทำบล็อกเกศทะลุซุ้มนะครับยุคต้นนะครับ อยู่ในช่วงรัชกาลที่สามติดกับรัชกาลที่สี่นะครับ ชนชนกับต้นรัชกาลที่สี่ประมาณเนี่ย ต้นติดยุค ติดยุคกลางนะครับอืม จะเรียกว่ายุคกลางก็ว่า ก็ว่าได้แต่ว่ายุคกลางตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบ สวยมากนะครับเนี่ย แล้วมีการรอยน้ำหมากเนี่ยอมเขามีเขาเขาอมไปเลยนะครับเนี่ยหกคำว่าหกเนี่ยอมไว้ในปากเลย น้ำหมากรอยน้ำหมากรอยน้ำหมากของเขาสีสีค่อนข้างเข้มๆนะครับเห็นไหม มีรอยน้ำหมากเลยครับ ก็ เป็นพระที่แบบว่าเขาเล่นหาอะไรดีกว่าอะไร แล้วดูดูหู เห็นไหม มีเหมือนดวงตาด้วยเลย คนเขาบอกอยากเห็นผีอะบอกเอาเปิดเห็นเปิดตัวเห็นผีมีมีมีร้านผมมีตัวเห็นผี คุยแล้วบอกว่าได้อยู่อ่ะ เนี่ยได้อยู่คืนนี้ เรามาเรามาดู ดูผีกัน เหรียญร้อยล้านทำอะไรได้ดูแล้วกัน เนี่ย แบบให้มันเห็นแบบบุญคุณโทษเนี่ยอืม มา มาแล้วผี อืม พอแล้ว แค่นี้ จะได้เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไง เรื่องนรกสวรรค์เรื่อง สิ่งลี้ลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีจริงนะ เนี่ยเขาทำตอนช่วงสงครามอินโดจีนนะครับ สงครามอินโดสองสี่แปดแปด วัดดอนยายหอมเนี่ย ไม่อยากจับเท่าไหร่นะเดี๋ยวเหรียญมัน เหรียญมันไม่สวยอะฮะ อืม อ่าเดี๋ยวเรามาดูสมเด็จองค์ที่สิบห้าของผมนะวัดระฆังนะครับไม่รวมพวกเกศชัยโยอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รวมบางขุนพรหมนะครับเพราะบางขุนพรหมผมก็ได้มาใหม่นะครับ สององค์อ่ะเท่ากับว่าตอนนี้บางขุนพรหมผมมีอยู่สี่องค์นะครับบางขุนพรหม ได้วังหน้ามาอีกองค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยศึกษาเดี๋ยวเรามาศึกษากันนะครับ อีกทีนึง วันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่คำว่าหกนะฮะ เดี๋ยวมาลองเลนกล้อง ชัดอีกรอบนะครับ อืม เนี่ยเราน้ำหมากเห็นไหมค่าน้ำหมาก อืม อืมแต่ถ้ารู้สมนะครับ อืม ลงมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าอยากเห็นผีเนี่ยก็เลยแบบว่าเอออยากอยากอะไรอย่างเงี้ย เลยจัดให้นะฮะ ตามคำเรียกร้อง อืม เดี๋ยวก็มาดูสมเด็จองค์ต่อไปของผมแล้วกันนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ ก็จะเป็น สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ ยุคต้นคะแนนนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่คะแนนนะครับ อืม อืม อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ลงรักแดงนะครับ <coughs> ลงรัก ลงรักแดงปิดทองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นแผนที่ประเทศไทยเลยนะ อืม โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ บ๊ายบาย